ครับสวัสดีครับ Fluke_natouch ครับในเรื่องก็รับบทเป็นนาวาครับนาวาก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่4คณะพฤกษาศาสตร์ครับแล้วก็เขาเรียกว่าเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อทำ research thesis นะครับเกี่ยวกับ พืชชนิดหนึ่งที่เชื่อว่ากินแล้วจะเป็นเขาเรียกว่าอมตะอะไรเงี้ยครับผมก็เข้าไปแล้วก็ไปเจอกับจระเข้แล้วก็เอาตัวรอดแล้วก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากจระเข้นี่แหละครับ
อืมแล้วกับการเล่นกับ CG เราต้องแบบจินตนาการขนาดไหน
ก็ถือว่าค่อนข้างยากนะครับการเล่นกับ CG เพราะว่ามันต้องใช้จินตนาการค่อนข้างสูงแล้วก็เราไม่รู้ว่า ผู้กำกับหรือว่า คนวาด CG เนี่ยเขาจะไปเขียนประมาณไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเราต้องคุยกันกับผู้กำกับให้มันชัดเจนเพื่อที่นักแสดงจะได้เล่นให้มันไปในทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วเรามีโอกาสได้ดูแบบการตัดต่อทั้งหมดหรือยังหรือว่าดูแค่แบบส่วนหนึ่ง
คือพี่บอยผู้กำกับอ่ะเขาเคยให้มาดูส่วนหนึ่งเหมือนกันว่าแบบว่าเฮ้ยซีนเนี้ยเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่าการทำ CG มันทำต้องทำเป็นแบบช็อตๆเป็นวินาทีอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเห็นแบบนิดนึงแต่ว่าเราก็ไม่อยากดูเยอะเพราะว่าอยากจะมารอลุ้นดูพร้อมกับทุกคนในโรงภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วฉากที่เราได้ดูอ่ะมันเหมือนกับที่เราจินตนาการไว้ไหมในการที่แบบตอนนั้นเราเล่นกับ CG แล้วพอแบบเขาใส่ CG จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าตรงกับที่เราคิดไว้นะครับ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าแบบว่าเขาจะทำ CG ให้มันเหมือนกับจระเข้จริงแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เราเล่น ที่เราจินตนาการในบทอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างตรงกับที่เราคิดไว้อยู่แล้ว
อืมแล้วการมาร่วมงานกับออกัสน้องพลอยพีพีน้องบิวอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
สำหรับออกัสกับพลอยเนี่ยฟลุคเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วดังนั้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในการจูนกันเท่าไหร่แต่ว่าอย่างบิวกับพีพีอย่างเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกันก็รู้สึกว่าเข้ากันได้ง่ายครับเพราะว่าแต่ละคนเขาเรียกว่า เป็นวัยเดียวกันนะดังนั้นการเข้าขากันหรือคุยกันเล่นกันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เราสนิทกันได้ง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วการที่เขาแบบใช้ถังน้ำ
อืม
อันใหญ่แบบมาแทนจระเข้อะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนคือจินตนาการแบบยังไงมีการคุยกันไหมในกับการเข้าฉาก
จริงๆก็อาจจะไม่ได้คุยกันขนาดนั้นแต่ว่าผู้กำกับเขาก็จะมาบีฟอยู่แล้วว่าเดี๋ยวทางน้ำเนี่ยให้จินตนาการว่าเป็นจระเข้นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนลากให้จินตนาการว่าจระเข้นะค่อยๆกำลังแบบคลานไปทางนี้นะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเวลาเราเล่นเราก็ต้องแบบจินตนาการว่าเฮ้ยมันมีจระเข้ตัวใหญ่มากๆแบบตัวประมาณ5 ฟุตอะไรเงี้ยอยู่ข้างหลังเราแล้วกำลังคลานไปอะไรเงี้ยก็ ต้องเล่นตามที่ผู้กำกับเขาบีฟมาเพราะแต่ละคนก็จะได้รับบีฟไม่ตรงกันว่าแบบคนนี้ให้ไปเล่นใน way แบบว่าประมาณนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละคนก็จะได้การกำกับที่แบบค่อนข้างแตกต่างกัน
อ่ะแต่ทุกฉากก็คือเล่นสถานที่จริงทั้งหมดเลย
สถานที่จริงครับก็เป็นสถานที่ที่มันตรงกับบริบทของภาพยนตร์อะไรเงี้ยเพราะว่า เขาทำก็เข้าจริงป่าก็พยายามหา ที่ที่มันแบบว่าเป็นป่าจริงๆเออครับผม
มาจริงๆแล้วเราเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยการที่แบบไปเข้าสถานที่จริง
โอ้ก็ถือว่าค่อนข้างทรหดนะเพราะว่ามันจะต้องเจอทั้งโคลนช่วงนั้นฝนตกด้วยเจอทั้งโคลนเจอทั้งลมทั้งฝนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องคลุกดินคลุกฝุ่นกันตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่เปื้อนเพราะทุกคนเปื้อนตลอดอยู่เวลาอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเต็ม
บางครั้งต้องเปียกเปียกด้วยแล้วก็มาโดนดินโดนฝุ่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกสนานดีครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวกลับมาถามเรื่องแฟนมีตหน่อยที่จะมีวันที่11รูปที่ปล่อยมาเมื่อเช้าเป็นยังไงเราช่วยมีการมีไอเดียในการแบบหาเสื้อผ้าอะไร
ครับ อ๋อถ้าเรื่องเสื้อผ้าก็อาจจะไม่ได้หาเพราะว่าเราปล่อยให้ทางสไตลิสต์เป็นคนหา ref มาแล้วก็มาเสนอเราแล้วถามว่าเราโอเคไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราก็โอเคเพราะว่ามันหลายๆลุคมันก็เป็นลุคที่เรา ยังไม่เคยถ่ายมาก่อนนะครับแล้วก็จริงๆเราวันนั้นถ่ายไปค่อนข้างเยอะมากประมาณ10กว่าชุดเลยก็คิดว่าเขาจะมาปล่อยหรือว่าเอามาเป็นของแจกในงานแฟนมีตจริงๆอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยครับ
อืมอ่ะแล้วเราจะมีแบบ guest เซอร์ไพรส์พิเศษ
จริงๆมีแน่นอนครับ guest เซอร์ไพรส์พิเศษที่จะขึ้นมาโชว์ร่วมกันแต่ว่าทีนี้เราก็ต้องขอดูก่อนว่าใครที่เราอยากจะชวนมาเชิญมาอะไรเงี้ยบางอย่างบางคนที่เราเชิญมาแล้วมันคิวเขาไม่ได้ซึ่งเราก็เข้าใจเพราะว่าบางคนเขาอาจจะรับงานไว้ก่อนแล้วอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เราก็ต้องหาคนที่เขาคิวว่างแล้วก็ เราอยากเชิญเข้ามาขึ้นร่วมเวทีเราจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะแล้วเมื่อกี้เห็นแอบแวบๆมีพี่ยูโดมาให้กำลังใจ
อืมครับ จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาเพราะว่าเพิ่งทราบเหมือนกันว่าเขาจะมาร่วมแสดงความยินดีแต่เราก็บอกเขาว่าวันนี้ยังไม่ได้ดูนะแค่เป็นแบบรอบ press สื่ออะไรเงี้ยจริงๆก็ขอบคุณมากเลยนะที่เขามาเขาอุตส่าห์ซื้อน้ำหอมมาฝากอีกอะไรเงี้ยแต่ก็บอกเขาว่าเดี๋ยว5วันรอบที่ดูรอบสื่อจริงก็
ก็จะมีชวน
เออมาดูด้วยนะอะไรเงี้ยครับอืม
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากเลยค่ะแฟนมีตฝากซีรีส์
ก็ฝากภาพยนตร์ก่อนนะครับ Immortal Species อมตะพันธุ์สยองนะครับก็จะ ฉายแล้วนะครับในโรงภาพยนตร์ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับปลายปีนี้นะครับวันที่ 11 เดือน 11 ก็จะมีแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกของฟลุกนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามแล้วก็สนับสนุนฟลุกด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอาฝาก inter fan หน่อย
ครับ for international fan, my movie Immortal Species will be released in the next few months, and I'm also having a my first fan meeting. I'm Fluke One Moment in Time, the first fan meeting that going to be held in the month of 11. I'm not sure, like, yeah, yeah. I hope to see you guys there, and yeah, let's have fun.
เฮ้ยฝากวันจองบัตร
ก็สำหรับวันที่ 19 สิงหาคมนี้นะครับก็จะมีการกดบัตรครั้งแรกนะครับผมก็ฝากกดบัตรกันด้วยนะครับสำหรับงานแฟนมีตติ้งนะครับทาง Ticket Melon นะครับ
อ่ะ insert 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 วิดีโอ วิดีโอ โอ้ยเธออย่า ถ่ายกล้องนี้ก่อน
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามห้าสามห้าหนึ่งสอง สามโอเคขอบคุณค่ะ